เอาละครับทุกคนกลับสวัสดีทุกคนด้วยครับ วันนี้พบกับตัวเกม Play to Earn นะครับกับ Eternal Game นั่นเองครับ ซึ่ง Eternal นะครับอัปเดตนะครับฟีเจอร์ใหม่ที่จะเพิ่มการสร้างรายได้ให้กับเรานะครับ เป็น Telegram เกมนั่นเองครับ นี่เพื่อเพิ่มในการทำรายได้ให้กับเราครับ โดย สอง เกมเนี่ยจะเชื่อมกันนะครับ ถ้าเราเนี่ยใช้กระเป๋าเดียวกันนะครับที่เชื่อมระหว่างเกม Eternal ในเว็บไซต์นะครับ และก็ Eternal ใน Telegram เนี่ยมันจะเป็นเกมเดียวกันนะครับ เพิ่มเป็นฟีเจอร์ใหม่นะครับผมตรงนี้วันนี้ผมจะมาอธิบายให้กับเพื่อนๆครับในการสร้างรายได้ที่เพิ่มขึ้น โดยเกม Play to Earn ของ Eternal เนี่ยผมยังเล่นปกติและเล่นมายาวนานมาก และเป็นเกมเดียวนะครับณปัจจุบันเนี่ยที่มีความน่าเชื่อถือค่อนข้างที่จะสูงและทีมงานค่อนข้างดีนะครับแล้วผมเนี่ยสามารถ earn เหรียญกับเกมนี้ได้ค่อนข้างเยอะ เพราะว่าผมเนี่ยได้ทำการซื้อตัว NFT มานั่นเองครับแล้วมันจะไปเชื่อมโยงกันกับตัวเกม Telegram ด้วย มันจะใช้สัตว์เลี้ยงตัวเดียวกัน NFT ตัวเดียวกันครับที่เราจะต้องนำไปเล่นครับ บอกเลยว่าเกมนี้เป็นเกมที่ผมชอบมากครับผม โดยชื่อเกมนะครับที่เขาทำฟีเจอร์มาใหม่ก็คือ Eternal Gomoku นั่นเองครับผมใครที่เคยเล่นเกม Gomoku เกมกระดานวางแผนกลยุทธ์นะครับ บอกเลย โอ้โห มีโอกาสได้รับรางวัลสูงมาก ซึ่งตัวเหรียญครับเขาใช้เป็นเหรียญเดียวกัน โดยวิธีการเล่นเนี่ยของผมง่ายๆเลยนะครับ ผมก็จะเล่นตัวของ Eternal Game ก่อนนะครับ จากนั้นก็จะใช้ตัว NFT เนี่ยไปเล่นของอ่า Eternal Gomoku นะครับผมเพื่อที่จะชิงรางวัลนั่นเองบอกเลยครับว่ารางวัลเนี่ยค่อนข้างสูง เอาล่ะ ทีนี้นะครับก่อนที่เราจะเข้าไปเนี่ยผมแนะนำให้เพื่อนๆนะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับสำหรับคลิปนี้ก่อนนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปเพื่อที่จะอธิบายให้มันชัดเจนให้กับเพื่อนๆนะครับเริ่มแรกกันเลยแล้วกันนะครับผมผมจะพาเพื่อนไป earn ของ Eternal นะครับอันนี้เนี่ยจะเป็นเกมมือถือทั้ง สอง แบบเลยนะ แบบนี้ครับก็คือทำ quest เนี่ยง่ายๆครับผมเนี่ยทำเสร็จแล้วแล้วก็มาเคลมเหรียญแล้วก็ไปลุ้นก็ได้หรือว่าเราจะเคลมแบบการันตีได้เลยนะครับ สี่ร้อยเก้าสิบเก้า ถึง สองพันแปดสิบสอง อันนี้ก็คือการันตีได้เลยหมูสามตัวครับปั๊บมามาลุ้นต่อครับ quest ทำง่ายไหม ทำง่ายไหมมันออกตรงนี้เหรอถ้าเรากดตรงนี้อ่ะโอ้โหได้ สองพันห้าร้อย แต่ผมเนี่ยเป็นสายชอบสุ่มอยู่แล้วครับต่อวันนะผมก็จะได้ประมาณสักประมาณ ห้าพัน คริสตัลนะครับต่อวันนะตรงนี้นะครับก็ได้รับรายได้เรื่อยๆนะครับผมเนี่ยสมมุติว่าทำ quest แล้วก็ได้ส่วนของคริสตัลนะครับเนี่ยวิธีการแรกก็คือเอาคริสตัลเนี่ยมาแลกเป็นเหรียญโทเค็น ซี เก้าสิบเก้า เลยนะครับและจากนั้นนะครับผมก็จะเข้าไปที่เว็บ ซี เก้าสิบเก้า เห็นไหมครับมันก็จะได้รับเหรียญเลยนะครับพอเราแลกออกมาเราก็มากดเคลมตรงนี้เห็นไหมครับ สี่สิบสามจุดอ่ะให้ดูแบบประวัตินะครับประวัติเก่าที่ผมเนี่ยได้ถอนนะครับผมเห็นไหมผมถอนไปแล้วนะครับกับเกมนี้อยู่ที่ประมาณ สิบเอ็ดจุดศูนย์สอง ซึ่งถามว่ามันได้เยอะไหมก็ไม่ได้เยอะนะครับมันก็ได้เรื่อยๆได้เรื่อยๆเลยนะครับตั้งแต่ผมเล่นมานะได้เรื่อยๆเลยนะครับก็เคลมมาเรื่อยๆนะเราสามารถดาวน์โหลดผ่านมือถือได้เลยนะครับผมก็ใช้กระเป๋านี้แหละแล้วเราเนี่ยก็เอาตรงนี้นะครับส่งเข้าไปที่ Binance ไปขายที่ Binance เลยนะครับจบๆไปเลยนะครับผมตรงนี้นะ ซึ่งเกม Gomoku เนี่ยถ้าเราคลิกลิงก์ที่ใต้ลิงก์คลิปนะครับเข้ามานะเพื่อนๆเนี่ยก็จะสามารถเข้าตัวเกมได้นะครับเราสามารถปรับแต่งนะครับโปรไฟล์หรือชื่อของเราเนี่ยเป็นภาษาไทยได้เลยนะครับผมก็ปรับเป็น BL Gamer เรียบร้อยนะครับผมตรงนี้นะเราอาจจะเจอกันก็ได้ในเกมนะครับเกมเนี่ยหลักการง่ายๆครับมันก็จะมี quest ให้กับเราเล่นครับซึ่ง quest เนี่ยมันก็จะมี quest รายวันแล้วก็ achievement นะครับเป็น mission ให้กับเราซึ่งเราเนี่ยเวลาเราทำนะครับสมมุติว่าเราทำ quest ประจำวันเนี่ยเราจะได้รับเป็นตั๋วครับนี่เห็นไหมตั๋วตรงนี้ครับเอาไปทำอะไรซึ่งต้องบอกก่อนครับว่าเราเล่นฟรีได้ไม่จำเป็นต้องมี NFT ก็ได้หรือถ้าใครอยากจะมี NFT เนี่ยเราจะมีโอกาสนะครับเปอร์เซ็นต์ได้รับในส่วนของแต้มคะแนนเนี่ยไปแข่ง rank เนี่ยค่อนข้างสูงกว่าชาวบ้านโอเคไหมครับอ่ะทีนี้นะครับพอเราเล่น Daily เนี่ยนะครับเราก็ได้รับตั๋วใช่ไหมหรือว่าทำ quest ตรงนี้นะครับถ้าเราทำ quest achievement ตรงนี้นะครับ permanent เนี่ยเราจะได้นะครับในส่วนของตั๋วเนี่ยที่เยอะและก็เราสามารถนะครับได้ในส่วนของแต้ม point ตรงนี้ครับนี่เป็นรูปดาวสีม่วงเนี่ยเป็น ranking point ครับเพื่อเอามาเก็บสะสมกระดานบอร์ดเพื่อรับรางวัลครับอ่ะรับรางวัลยังไงครับเราก็จะเก็บแต้มตรงนี้นะครับสะสม รับตรงนี้มานะครับแล้วแข่งนะครับ season อ่ะมันก็จะมี season นะครับบอกเราอยู่ตอนนี้จบนะครับสิบสองวันนะครับตรงนี้นะอีกสิบสองวันนะครับเรามาดูรางวัลครับของ season ครับก็คือจะให้ห้าสิบอันดับแรกครับผมสำหรับตัวเหรียญอ่ะห้าสิบอันดับแรกครับผมแต่หนึ่งร้อยอันดับแรกมีโอกาสไปลุ้นรางวัล Lucky Pool ครับอ่ะเห็นไหมครับหนึ่งร้อยสล็อตนะครับในทั้งหมดเนี่ยหนึ่งร้อยคนในหนึ่งร้อยอันดับเนี่ยจะมีโอกาสไปลุ้นรับ Lucky Pool นะครับก็จะได้ในส่วนของห้าสิบ C เก้าแปด ครับเป็นตัวเหรียญด้วยแล้วนะครับ top ห้าสิบเนี่ยไล่มาเลยครับยี่สิบเอ็ดถึงห้าสิบจะได้ห้าสิบ C เก้าแปด ครับเป็นเหรียญโทเค็นเลยนะครับผมใครที่อยากจะรู้ว่าเหรียญโทเค็นเนี่ยราคาเท่าไหร่เดี๋ยวผมพาไปดูครับให้เราเข้ามาที่ Google ครับแล้วก็ C เก้าแปด โทเค็นนะครับพิมพ์เข้าไปเลยอ่าแบบนี้ครับนี่ C เก้าแปด Coin เราสามารถเช็คได้เลยครับใน Coin Market Cap ก็ได้นะครับผมถ้าเราอยากรู้ราคาเหรียญอ่าราคาเหรียญนะครับ สองจุดเก้าสี่ บาทนะครับผมก็ก็สวยนะถือว่าสวยเพราะว่าช่วงนี้เนี่ยบิตคอยน์มันลงนะครับเหรียญเล็กเนี่ยมันก็ต้องลงด้วยอันดับหนึ่งครับได้ประมาณสี่ร้อยดอลลาร์ครับผมจะได้เป็นเงินดอลลาร์ไปเลยนะอันดับหนึ่งนะครับอันดับสองได้หนึ่งร้อยห้าสิบดอลลาร์ครับอันดับสามเนี่ยได้ห้าสิบดอลลาร์อันดับสี่ถึงสิบครับหนึ่งร้อยห้าสิบ สี่เก้าแปด ครับโหมดการเล่นเนี่ยอันดับแรกครับโหมดร้านค้ายังไม่เปิดนะยังไม่มีให้การซื้อขายอะไรนะครับมีแค่ให้เราเดี๋ยวไปซื้อ NFT เฉยถ้าเราอยากจะเล่นแบบมี NFT นะครับอย่างเช่นของผมนะผมเล่นเนี่ยมี NFT ใช่ไหมมันก็สามสิบ rate นะครับผมเห็นไหม rate ในการชนะนะครับ rate ที่เราจะได้แต้มเนี่ยเพิ่มขึ้นนะครับก็คือสามสิบนะครับผมเห็นไหมถ้าเรามีตัว NFT เนี่ยถ้าเราไม่มีตัว NFT ก็ไม่เป็นไรนะครับผมเราก็สามารถเล่นได้เหมือนกันถ้าใครอยากจะได้ NFT เนี่ยสามารถกดเข้าไปตรงนี้ครับ get NFT ตรงนี้นะมันจะลิงก์เข้าไปในเว็บของ Eternal ครับนี่ให้เราเนี่ยสามารถซื้อ NFT ได้เลยก็สามารถซื้อได้เลยเพราะว่าเราเล่นได้สองช่องทางครับช่องทางแรกก็คือตัวเกมเนี่ยตรงนี้นะครับผมนี่เห็นไหม มาล่าคริสตัลต่อวันได้ครับอ่ะเมื่อกี้นะครับผมกดตรงนี้ไม่ได้ผมจะกดตรงนี้ต่อโอ้ไม่ได้แล้วครับผมก็ทำ quest ต่อไปผมไม่ซีเรียสครับเพราะว่าหนึ่งวันเนี่ยผมได้อยู่แล้วแหละอ่ะยังไงผมก็ได้นะมันเป็นการแบบคล้ายๆเออเล่นแบบ play to earn เล่นเรื่อยๆนะครับผมในการทำฟาร์มนะอ่าและเราก็สามารถนะครับเอา NFT ตรงนี้เนี่ยมาเล่นGomoku ได้ครับผมสองช่องทางอ่ะเอาละครับก็ฝากไว้อีกเรื่องหนึ่งนะครับถ้าสมมุติว่าใครที่ซื้อ NFT มานะครับเราเนี่ยจำเป็นนะครับต้องเข้าไปตรงนี้นะครับผมนี่นะเข้าไปนะในหน้าฟังก์ชันของเราด้วยครับในโปรไฟล์ถ้าเราเข้ามาที่โปรไฟล์เนี่ยเราต้องมากดอัปเกรดด้วยนะครับโดยจะมีคำว่านะครับพอเราซื้อมาเนี่ยมันจะมีคำว่าอัปเกรดตรงนี้ให้เรากดอัปเกรดนะครับนี่ตรงนี้นะพอเราอัปเกรดเนี่ยเปอร์เซ็นต์พวกนี้นะครับโบนัสต่างๆเนี่ยเห็นไหม Genesis โบนัส C เก้าสิบแปด ของเราเนี่ยมันก็จะสูงมากขึ้นนะครับเราก็จะทำอะไรได้เยอะมากขึ้นมันก็จะปลด วี ไอ พี ให้กับเราไปที่ detail เห็นไหมครับมันมี skill ในการเล่น Gomoku ด้วยนะครับผมนี่ตรงนี้เลยนะครับแต่ละตัวนะมันก็จะมี detail บอกอยู่นะครับว่าใช้ skill อะไรกับชาวบ้านเจอตัวตึงเราต้องตึงๆหน่อยอ่ะเราต้องคือหลักการการเล่น Gomoku เนี่ยถ้าใครไม่เคยเล่นนะครับผมจะอธิบายง่ายๆเราสามารถชนะชาวบ้านได้เนี่ยก็คือต้องทำให้ตัวเราเนี่ยต้องทำให้เครื่องหมายเราเนี่ยมันต่อกันห้าช่องนะครับห้าช่องนะครับแนวไหนก็ได้แนวทะแยงแนวตั้งนะครับหรือแนวนอนได้หมดเลยขอแค่เป็นห้าช่องนะครับผมเราก็ไปเลยเนี่ยเนี่ยเราไปแบบนี้เลยถ้าเขาไม่ดักตรงนี้เนี่ยเราได้ครบห้าพอดีเลยนะเอ๊ะเขาดักเราครับงานเข้าเลยนะอันนี้เขาเล่นสองแถวแล้วนะครับ ทีนี้เราก็จะเล่นสองแถวเหมือนกันนี่นะมาให้ครบห้าเครื่องหมายก่อนคนนั้นได้นะอันนี้นะครับบอกไว้ก่อนนะมันเป็นเกมที่ใช้กลยุทธ์นะครับผมตรงนี้นะมันเป็นเกมที่ใช้กลยุทธ์นะครับเราก็ต้องดักด้วยอืมดักดีดักดีดักดีตรงนี้เขาสามเขาสี่ใช่ไหมเราใส่ตรงนี้ได้นะมีโอกาสนะมีโอกาสนะเนี่ยมีโอกาสนะถ้าเขาไม่ดักนะ ถ้าเขาไม่ดักเรามีโอกาสนะ อ่ะเขาจะดักหรือเปล่าเฮ้ยเขาไม่ดักว่ะหนึ่งสองสามสี่อุ้ยอันนี้สามนะครับ เรามีโอกาสอยู่นะเนี่ยปุ๊บปั๊บ ดูดิเขาจะดักเราหรือเปล่านะครับอ่ะอันนี้เขาไม่ดักนะเขาตัดสินใจตรงนี้นะครับเฮ้ยมันมีต้นอะไรเข้ามาด้วยนะครับไม่รู้นะ ตรงนี้นะครับ อ่ะอันนี้เขาไม่ดักนะเราน่าจะชนะนะครับเห็นไหมเส้นทะแยงเราครบห้าอันนี้เขาพลาดเองครับเขาพลาดเองนะครับผมนี่เห็นไหมเราชนะครับผมเราก็ได้นะครับแต้ม rank point มาและเรียบร้อยครับเราจะไปต่อก็ได้นะครับผมเราจะเล่นต่อก็ได้ถ้าเราเล่นต่อนะครับถ้าเราเล่นต่อมันจะมีโอกาสได้แต้มตรงนี้นี่เยอะมากขึ้นนะครับ Leader Point นะครับมันจะได้เยอะมากขึ้นอ่ะได้เยอะยังไงครับเรากดเข้าไปที่หน้า Home ก่อนนะครับผมนี่เห็นไหมการที่เรานะครับชนะเราจะเก็บ stack ตรงนี้ครับถ้าเราชนะสองครั้งเราจะได้โบนัส rate นะครับแต้ม point เนี่ยไปอีก ห้าเปอร์เซ็นต์ ครับถ้าเราชนะครบห้าครั้งนะครับนี่เห็นไหม ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะ คูณเยอะมากเลยนะครับผมเราก็เล่นนะครับผมนี่ในการเก็บ quest ประจำวันแล้วก็ทำ quest ตรงนี้นะครับเพื่อเอาตั๋วให้มันเยอะๆก็ถือว่าเป็นเกมที่เล่นง่ายนะครับผมเล่นง่ายนะอ่านี่ก็สุ่มเจอ rank แล้วนะครับก็อย่าลืมตั้งชื่อเลยนะทุกคนนะถ้าใครเอ่อถ้าใครเป็น เอฟ ซี นะครับก็ตั้งลงท้ายด้วยตัว บี แอล ด้วยนะเราจะได้รู้ว่าเราคือพันธมิตรกันนะครับเออเราจะแบ่งแต้มกันนะเราก็ตีคู่เลยครับตีคู่เลยอ่าเราชิงแล้ว ชิงไหวชิงพริบแล้วตอนนี้นะครับผม อ่ะเห็นไหมฝ่ายตรงข้ามกลับมาอ่าดักเราแทนนะครับผม เขาจะทะแยงแบบนี้นะเออเขาจะเล่นแนวทะแยงแบบนี้เราก็อ่านเกมไว้ก่อนนะครับว่าเราจะทะแยงแบบไหนเราก็อาจจะ แนวทะแยงแบบนี้ก็ได้ครับเพื่อดักนะครับ เพื่อดักนะถ้าเขาลงมานี้เราก็น่าจะดักตรงนี้นะครับนี่เห็นไหม เขาจะเอาเล่นห้านะเออเขาจะลุกเราแล้ว นี้เราก็ดักตรงนี้ไปก่อนนะครับ อ่ะเราดูชาวบ้านครับผมว่าเขาน่าจะใส่ตรงนี้ไม่ไม่ไม่ก็ใส่ตรงนี้อ่ะเขาใส่ตรงนี้ก็ถือว่าน่าจะเล่นยากมากขึ้นนะครับอ่ะเราก็ใส่ตรงนี้ครับเพื่อทำให้เราเนี่ยเล่นง่ายมากขึ้นนะทำให้เขาเราเราก็สามารถชนะได้นะตรงนี้นะครับผมถ้าเขานะรอดูว่าเขาจะใส่ตำแหน่งไหนถ้าเขาใส่ตำแหน่งนี้เราชนะแล้วครับผมเพราะว่าเขาลืมดูเรานะครับนี่เขาลืมดูแนวทะแยงเรานะครับนี่อันนี้ก็ชนะเรียบร้อยนะครับผมฝากเพื่อนๆไว้แค่นี้นะครับถ้าใครสนใจที่อยากจะเล่นนะครับรางวัลค่อนข้างดีพอสมควรนะครับเป็นเกมฟรีเล่นฟรีแล้วก็ชิงเงินรางวัลได้นะครับผมก็จะเล่นเกมนี้ค่อนข้างที่จะสนุกอยู่นะครับเอาล่ะฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เดี๋ยวเจอกันในไลฟ์สดครับผม